ในปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ จนแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ไปเลยก็ว่าได้ และทุกๆวันได้มีการแข่งขันทางอาชีพคอมพิวเตอร์สูงมากขึ้น เราจึงจะมาแนะนำสามอาชีพทางคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่จะเป็นที่ต้องการในปัจจุบันกันนะครับ
หนึ่ง นักพัฒนาซอฟต์แวร์ คือ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบ การวางแผนพัฒนา เน้นในเรื่องของการเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษาโปรแกรมใดภาษาหนึ่ง รวมไปถึงการบริหารโปรเจกต์และออกแบบฟีเจอร์ต่างๆ สอง นักพัฒนาเว็บไซต์ คือ ใช้ทักษะการเขียนโปรแกรมสร้างหรือพัฒนาเป็นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน สาม นักพัฒนาเกม คือ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการผลิตเกมออกสู่ตลาด โดยมีหน้าที่สร้างและพัฒนาระบบเกมในส่วนของการเขียนโปรแกรมและการเขียนโค้ดต่างๆ เช่น การทำให้ภาพเคลื่อนไหวของเกมที่ออกแบบโดยเกมแอนิเมเตอร์
อาชีพที่พวกเราได้กล่าวมาข้างต้นนี้ สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของทุกคนได้ และในอนาคตยังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานอีกด้วยครับ